สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะแต่งตัวแบบนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Warner Brothers Studio นะคะสตูดิโอที่เขาถ่าย Harry Potter กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถบัสตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะไปต่อ train ที่อูสตันไปวัตฟอร์ดกัน วันนี้นะคะ แฟนทำหน้าบูดมากเลยนะคะ จริงๆเรามีเน็กไทให้ด้วยนะ แล้วก็มีผ้าพันคอแต่ว่าแฟนไม่ใส่นะ แฟนปล่อยให้แต่งคนเดียวนะคะ เป็นไงบ้างขอทราบความรู้สึก
ได้นะเท่ดีไปถ่ายคอสเพลย์
โอเค ไปเจอกันที่สตูดิโอนะคะ อันนี้ก็มีใน Chicken ขีด corned beef นี่เราอยู่สถานีอูสตันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปรอแพลตฟอร์มออกนะคะ เพื่อที่จะไปลงที่Watford Station ใช่ไหม
ใช่
โอเค ใช้เวลานานไหม
มันก็จะมีบางสายที่10 นาที บางสาย20 นาทีก็ต้องดูให้ดีครับ
เนี่ยอธิบายหน่อย
เนี่ยขึ้นพอดีเลยฟอร์ม8นะครับ เดี๋ยวเราจะไป
แต่ว่าแพลตฟอร์มมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่วัน
คนก็จะวิ่งวิ่งกันเพราะว่าจะไปเอาที่นั่ง8
นี่แพลตฟอร์ม8เดี๋ยวไปหาที่เพื่อที่จะนั่งกินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็
สถานีต่อไป 90304
ที่นั่งสีเขียว ถึงแล้วนะคะ Watford Junction คนลงเยอะมาก คนเยอะ
เขาเรียกอะไรสถานีสำคัญที่ไปได้อีกหลาย ๆ เมืองใหญ่
อุ้ยมีคนแต่งตัว Harry Potter เหมือนเราแล้ว ดีใจจัง นี่เขาจะมีบอกเลยนะ ลงมา Harry Potter ไปทางนี้นะคะ ไป
ไปไปไป
สำหรับคนที่จะไป Harry Potter Studio นะคะ ก็ลงจากสถานีตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีรถแบบนี้มารับฟรีรวมอยู่ใน ticket แล้ว ต่อคิวยาวมากอาจจะต้อง 2 รอบ
ยาวมาก นี่ขนาดเย็นๆนะเนี่ย
ใช่ 4 โมง 4 โมงเย็นแล้ว Free with a valid studio tour ticket รอบ 4 โมงครึ่ง อันนี้เป็น e-ticket ที่เราจองไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไป ถ้าใครมี ticket นี้ก็มาขึ้นบัส shuttle bus ฟรีได้ที่นี่เพื่อไปที่สตูดิโอนะคะ เต้นจัง นี่คือไม้กายสิทธิ์ Warner Brothers Studio Tour เย้ วัน พี่ฮา เย้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทัวร์กันค่ะเดี๋ยวเราจะ ไปต่อคิวเข้าตรงนี้กันโดยการสแกน QR code นะคะ ไปเร็ว ห้ามนะคะ ห้ามเอามีดเข้ามานะ
มีน้ำไหมอ่ะ
เออ ไม่ได้มองไม่ทัน สแกนตรงนี้ ถ้าใครอยากได้ digital guide นะคะ ก็1คน 5.25 ปอนด์นะคะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะคะ ก็ไม่เป็นไร จะเดินไปทางไหนก่อนดีล่ะ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเดินไปก่อน ว้าว มังกรตัวใหญ่มากเลย ตื่นเต้นน่ะ อุ้ยมังกรตัวใหญ่มาก นี่มีศาสตราจารย์ ตื่นเต้นไหม โถงทางเข้านะคะ ก็ตื่นเต้นมากแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ทางเข้าจริงๆกันสักที เราต้องเดินวนก่อนตรงนี้ แต่ห้องแรกที่เราจะเห็นก็คือเป็นห้องชั้นใต้ดินของบ้านที่แฮร์รี่อยู่ตอนเด็กๆนะคะ ห้องเล็กมากเลยค่ะ ห้องแฮร์รี่ แค่ทางเข้าก็ตื่นเต้นแล้วค่ะพี่แฟบ ตื่นเต้นอยู่คนเดียวอ๋อห้ามถ่ายรูป2ห้องถัดไป
As we make our way inside, you might notice it's also one of the largest.
ตอนนี้เรามาแบบ ธีมฮาโลวีนนะคะ
So large, in fact, that we can fit over 400 floating pumpkins. That is real York flagstone. Just as you see on the table are real, but while they may be real, they are.
ฮาโลวีน นะคะทุกคน เดี๋ยวค่ะ ห้องอาหารในฮอกวอตส์นะคะ เป็นห้องแรกที่ Harry Potter เข้ามานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในธีมแบบว่าฮาโลวีนกัน ข้างบนก็จะเป็นน้องพัมกินนะคะ ข้างบนทั้งหมดเลยป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินห้องถัดไปกัน เขาใช้กันจริงๆเลย เนี่ย รองเท้าเสื้อผ้า hair makeup ที่เขาแบบใช้กันจริงๆเลย makeup โอ้ เป็นน้ำสี Dormitory นะคะ ก็จะเป็นแบบ อันนั้นคือ Harry Potter หรือเปล่า น่าจะเป็นห้อง common room สักที่หนึ่งอ๋อ เป็นห้องของ ซิลิเทรินนะคะ อันนี้ห้องของซิลิเทรินสีเขียว มีสัญลักษณ์เป็นงู แต่ว่าเราไม่ได้หยิบพาสปอร์ตมานะคะ พาสปอร์ตไม่เป็นไรค่ะ จะเป็นกระจกที่ บอกความต้องการในใจใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกับกระจกนั้นกันนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไป bye bye กันก่อนนะ
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆแสง มันไม่เห็นกระจก ถ่ายมาหน่อย
ก็ตอนนี้หมุนโกบว่าจะไปที่ห้องดับเบิลดอร์ห้องนี้เลย โอ้เขาแบบมีลึกไปถึงข้างในเลยอะแต่ว่าเขาไม่ให้เดินเข้าไปดู แล้วก็นกฟีนิกซ์ Poison Classroom นะคะ
มีผีด้วยเนี่ย
ผีอะไร
หมุนเองหมุนเอง โอเคเขาดูอะไร มองไม่เห็น
แมวที่แบบแสดงในเรื่องนะคะ
เขาหน้าเหมือนกันหมดเลย
ใช่ เพราะว่ามันต้องมีหลายตัวไง แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกระท่อมของแฮกริดกันนะคะ นี่แฮกริดฮัท ที่สามเกลอชอบมากัน โอ้ น่ารักจัง
The Vanishing Cabinet, as seen here from Harry Potter and the Half-Blood Prince. As faithful followers of the Dark Lord, the Death Eaters struck fear into the hearts of many. And Paul Harris agreed that a wizard couldn't simply buy a better wand to become
ถ้าใครอยากจะขี่ไม้กวาดแล้วก็ดูบินได้นะคะ ก็มาตรงนี้ได้เลย จะเป็นแบบ green screen ตรงนี้แล้วก็เขาจะมีวิดีโอให้เราจ่ายเงินตรงนู้นได้นะคะ เป็นคนเดินดินไปก่อนนะคะวันนี้
I remember when we used to be in love and we thought that nothing could ever keep
บ้านพงกระต่ายของรอนวิสลีย์นะคะ นี่ The Burrow นะคะ
leaving this romance behind. But now
เราจะเข้าไปที่ป่าต้องห้ามกันนะคะ คือเขาเซตป่าต้องห้ามไว้ในสตูด้วยอ่ะ ใช่ Magic of Night หรอ of Might is Magic is Might
In those films. So if we're all ready,
อุ้ย มันสูงมากเลยอ่ะ
let's have And again, no one will be performing a Dementor's Kiss this evening. You will get to leave with your fantastic. Well done, everyone.
ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
Amazing off they go.
เดี๋ยวภาพโกโปรในที่มืด ไม่ได้ <laughs> มันจะลงมาไหมอ่ะ นู่น
ดูหรือเปล่าเสียนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
โอ้
โอ้ข้างหลังก็มาด้วย
โอ้ แมงมุมเต็มเลย ไปเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันนะคะ ทัวร์ continue ระหว่างทางก็จะมีแบบอะไรเงี้ย ขายของที่ระลึก เราก็ไปทัวร์ continue this way นะคะ ไปแพลตฟอร์ม 9 กับแพลตฟอร์ม 10 นะคะแน่นี่นะคะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปกับรถไฟฮอกวอตส์ก็คืออยู่ตรงนู้น ใครที่ไปคิงคอจะต่อคิวยาวมากก็แนะนำมาที่นี่นะคะ เขามีแบบหลายช่องมากเลยให้เราไปเข็นรถเข้าชานชาลาที่9 3 4ได้นะคะก็
ไม่มีใครแย่งด้วย
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูรูปนะคะ รูปที่ได้สวยมากๆเลยค่ะ
นี่เขาต่อคิวเข้าข้างในขบวนด้วยนะน่ะ
ใช่ เขาจัดคิวกันอยู่
ไม่มัน เป็น
ที่รัก Railway Shop ตรงนี้ขายแบบพวกขนมที่เขาจะไปขายบนรถอะค่ะ ที่เป็นแบบลูกอมรสขี้มูกอะค่ะ ว้าว โอ้ ไปแล้ว
เราสอง สองทางนะ
โอ้ มีเอฟเฟกต์ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นไงนี่คือที่นั่ง อ๋อ มันก็คือที่นั่งเหมือนกับข้างล่างตรงนู้นที่เขาบอกว่าให้เราไป filming ได้ นี่เป็นห้องที่นั่ง3ที่นั่งนะคะ นี่เดี๋ยวอันนี้เป็นห้องของ Harry Potter แล้วก็ The Goblet and Fire Harry Potter Goblet and Fire นี่ภาคที่เขาปากับ รอนวิสลีย์นะคะ นี่คือของจริงนะ มีลูกอมขี้มูกอยู่ตรงนั้นด้วย
ไหน
อยู่ในกล่องนู้นขนม นี่อันนี้เป็นภาค Half Blood Prince นะคะ แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกัน เพราะภาคนี้จะมีผ้าคลุมล่องหนอยู่ ห้อง 2009 นะคะ Half Blood and Princess นะคะ วู้ จะลงรถไฟกันแล้ว หมดแล้วนะคะ รถไฟลอง filming ดูว่าเขา จะมีฉากเขียวข้างหลัง
นี่ไง Purchase video
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เฮ้ย นี่แสง
มาแล้วมาแล้ว
อู้
Out here, I want to see big smiles from everybody.
นี่เลย
You're really happy, you're really... Someone points out the window. Can anyone spot Hogsmeade up ahead? Off the chocolate frog. Somebody trying to catch it. Go on, don't let it get away. Grab it.
อันนี้เขามีไม้ขายด้วยนะคะ ไม้กายสิทธิ์ นี่คือจดหมายจากฮอกวอตส์นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้จดหมายจากฮอกวอตส์เราก็สามารถสั่งจากที่นี่ได้ไปให้ตัวเองนะคะ
ไปส่งที่บ้าน
ใช่ ส่งไปที่บ้านแบบนี้เลย คอลเลกชันต่างๆ น่าซื้อมากเลยค่ะ โอ้ นี่ไงที่เขานั่งกินขนมกัน เพราะว่าแฮร์รี่รวยมากก็เลยเหมาหมดเลย เหมาหมด เหมาหมดโทเร่เลย นี่อันนี้คือตอนที่เขามาส่งลูกเขาแล้ว
โตแล้วนี่
ใช่ ตอนโตแล้วตอนแก่แล้ว แล้วก็คาเฟ่นะ บัตเตอร์เบียร์อยู่ที่ 7.45 ปอนด์นะคะ คิวบัตเตอร์เบียร์แบบยาวมาก ไปเดี๋ยวเราไปโซนข้างนอกกันดีกว่า นี่นะคะ มี Knight Bus แล้วก็มีสะพานที่ข้ามไปฮอกวอตส์ อันนี้คือบ้านของใครอะจำไม่ได้แล้ว บ้านของแฮร์รี่นะคะ คนต่อคิวเยอะมาก เดี๋ยวจะมีเสียงขึ้นมานะ เฮ้ย <laughs> ไปดูด้านข้างกันไป นี่ Knight Bus นะคะ KB ไม่เห็นมีเลยที่บ้านอะ
ที่เมื่อกี้เหรอที่แบบเลื่อนไปเลื่อนมา
ใช่ อุ้ยเขาให้ขึ้นไปถ่ายข้างหลังได้ นี่ไง เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย คนนี้เท่ว่ะ นี่
อืม
เนี่ยสะพานมันโคลงเคลงด้วยนะ มันเป็นทางเชื่อมไป ที่อื่นจากโรงเรียนไปที่บ้านของแฮกริดก็ต้องผ่านสะพานนี้ สวัสดีครับ <laughs> โรงเรือน
ยังไม่หนีเลย
สมุนไพร เพื่อไปดูต้นไม้ที่มันเป็นรากเด็ก
ทำไมมันแนวตั้ง โอเค
ถึงตาเราดึงแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ้าวกลับหัว ต่อคิวซะนานเลยจะพาไปบ้านของแฮร์รี่นะคะ เพราะว่ามีน้องสาวที่เคยแบบ ไปฮอกวอตส์มาแล้วแล้วตายไง ตาบวม ไปค่ะ ทัวร์บ้านแฮร์รี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูปราสาทฮอกวอตส์กันต่อ น่าจะอยู่ข้างใน เออ น่ารักจัง นกคู่ขัน โอ้ขันได้ด้วยอ่ะ นี่มีหมาป่าด้วย werewolf goblin นะคะกอบลินที่เขาเอาคนตัวจริงมาแต่งหน้า ใช่ สองสามคนนั้นนี่ อยู่ที่ธนาคารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถอนเงินกัน
หากอบบินเนี่ย
คุณพ่อกับคุณแม่ฝากมาให้เยอะค่ะที่นี่
<laughs>
ถึงตอกไดรากอนของแท้แล้วนะคะ ที่เราไปตามหามาหลายที่ เขาทำแบบ สัดส่วนเท่าคนจริงเลยอะ
ใช่
เท่าร้านจริงเลย
จริงๆมันก็แอบเหมือน อยู่นะ
เออ
หมายถึงว่าเหมือน
คล้ายๆคล้าย
ทั้งที่ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ได้ใช่หรอก
ๆเออ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทฮอกวอตส์นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นซีนท้ายๆของทัวร์นี้แล้วเนาะพี่แฟนเนาะ
มันมีแบบ 3D
เดินวนรอบได้เลย นี่เป็น ขี้มูก นี่คือขี้มูกของตัวนี้ไง ขี้มูกของตัวนี้ อันนี้เป็นยูนิคอร์นบอท นี่ที่น้องกำลังเล่น
Thank you, mate.
อ่ะ
And then here you have fluffy saliva, okay?
ฟรีสวยว่ะนี่
So that's what falls onto.
เขาเรียกอะไรนะ ไม้คทา นี่มีคนซน
อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของแล้วนะคะ อ้าว
ไหนในบันดอยไหนนี่ฝ่ายร้าย แล้ว
ใช่ ตอนนี้เราทัวร์Harry Potter Studio นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สนุกมากเลย ได้เห็นหลาย ๆ ห้องเลยนะคะ แล้วก็สวยมาก ๆ สมจริงมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีโอกาสได้มาลอนดอนนะคะ ก็แนะนำมาที่นี่นะคะ เป็นเรียกว่าเป็น original แบบที่ถ่ายทำของ Harry Potter จริง ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับใครอยากมาประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยมันสร้างยังไงแต่ละชิ้นนะครับโมเดลต่างๆหน้ากากเทคโนโลยีในการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างๆที่เขาใช้นะครับก็แนะนำให้มาคุณจะอินกับมันมากถ้าคุณชอบ Harry Potter อยู่แล้วนะครับก็สุดยอดเลยนะฮะแนะนำนะครับใครมาลอนดอนก็หาสักหนึ่งวันนะพอดีกันนะครับเพราะว่านั่งรถไฟมาก็15นาที20นาทีเองนะครับ
ต้อง ใช่
ยังไงก็เราขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากด้วยครับบ๊ายบาย
Turns into fear, and it won't just disappear. And I don't know how to get out of this mess we're making here. And you act as if you don't care in this toxic affair. And it's up to me to do something, but the mess we're making here.